สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคน เป็นไงกันบ้างคะ หยุดพักการเรียนไปสองวัน เด็กๆได้ไปเที่ยวที่ไหนบ้างเอ่ย สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆพบกับคุณครูพึ่งนะคะ วันจันทร์ที่ สิบห้า เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เด็กๆคะ หน่วยการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ เป็นหน่วยการเรียนรู้ประโยชน์ของทะเลนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าทะเลมีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าทะเลนั้นมีประโยชน์อย่างไรนะคะสำหรับสิ่งมีชีวิตค่ะ หน่วยการเรียนรู้ประโยชน์ของทะเล สิ่งที่เด็กๆจะได้รู้เกี่ยวกับประโยชน์ของทะเลนะคะ มีดังนี้ค่ะ แหล่งที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตค่ะ สถานที่พักผ่อน การประกอบอาชีพทางทะเล แหล่งอาหาร และการดูแลรักษาทะเลนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนหน่วยการเรียนรู้ประโยชน์ของทะเลนะคะ เรามาฝึกอ่าน A ถึง Z กันก่อนนะคะ เด็กๆ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ เด็กๆต้องตั้งใจฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ เด็กๆจะได้จำได้นะคะ เด็กๆคะ เดี๋ยวเราอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ A ant มด B bird นก C cat แมว D dog สุนัข E elephant ช้าง F fish ปลา G giraffe ยีราฟ H horse ม้า I ice cream ไอศกรีม J shark เหยือก K king พระราชา L lion สิงโต M monkey ลิง N nest รัง O orange ส้ม P pig หมู Q queen พระราชินี R rabbit กระต่าย S snake งู T tiger เสือ U umbrella ร่ม V van รถตู้ W whale วาฬ X X-ray X-ray Y yo-yo ลูกดิ่ง Z zebra ม้าลาย เอาละค่ะเด็กๆคะคราวนี้เรามาเรียนหน่วยการเรียนรู้ประโยชน์ของทะเลนะคะ วันนี้เป็นเรื่องของแหล่งที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตนะคะ แหล่งที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตนะคะ เด็กๆ ทะเลมีประโยชน์นะคะ นั่นก็คือเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า ทะเลนั้นเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างค่ะ ทะเลเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของ ปลาชนิดต่างๆค่ะ หมึก หอย ปลาดาว ปู กุ้งนะคะ นอกจากนั้นนะคะเด็กๆยังมีสัตว์อื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่อาศัยอยู่ในทะเลนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูผึ้งจะพาเด็กๆไปดูสัตว์บางชนิดนะคะ ที่เด็กๆไม่ค่อยได้เห็นกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ว่ามีสัตว์อะไรบ้างที่อาศัยอยู่ในทะเลนะคะ เรามาดูนะคะเด็กๆว่าทะเลนั้นเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของกุ้งหอยปูปลานอกจากนั้นยังมีสัตว์อะไรอื่นบ้างที่อาศัยอยู่ในทะเลค่ะ ตัวแรกนะคะเด็กๆ นั่นก็คือพยูนค่ะ เด็กๆรู้จักไหมคะว่านี่คือตัวพยูน พยูนนะคะเด็กๆจะมีลักษณะคล้ายปลานะคะ แต่จะมีหัวไม่เหมือนปลานะคะ ต่อมานะคะ เม่นทะเลค่ะ หรือหอยเม่นนั่นเองละค่ะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ หอยเม่นนะคะ เด็กๆจะมีหนามแหลมยาวรอบตัวเลยนะคะ เป็นอาวุธไว้ป้องกันตัวเองของหอยเม่นค่ะ ตัวนี้ก็คือสิงโตทะเลนะคะเด็กๆ เด็กๆคะ เด็กๆเคยเห็นปลาฉลามไหมคะ เด็กๆว่านี่ปลาฉลามไหมคะ นี่ก็คือปลาฉลามหัวค้อนค่ะเด็กๆ ทำไมเขาถึงเรียกว่าปลาฉลามหัวค้อนรู้ไหมคะ เพราะว่าที่หัวของปลาฉลามตัวนี้นะคะ เด็กๆมีลักษณะคล้ายค้อน เขาจึงเรียกว่าปลาฉลามหัวค้อนค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะเด็กๆ น่ารักมากเลยค่ะ นี่ก็คือแมวน้ำนะคะ แมวน้ำจะมีลักษณะคล้ายกับสิงโตทะเลนะคะ แต่ว่าครีบของแมวน้ำนั้นจะสั้นกว่าของสิงโตทะเลนะคะ แล้วก็แมวน้ำน่ารักกว่าสิงโตทะเลใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆคะ เรามาทำการบ้านกันนะคะ การบ้านอยู่ในหนังสือทะเลค่ะ กิจกรรมที่ทำนะคะ ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยปะและระบายสีปลานะคะ เด็กๆดูนะคะ ปลาในจานนะคะ ยังไม่ได้ลากเส้น แล้วก็ยังไม่ได้ระบายสีด้วยนะคะ ให้เด็กๆลากเส้นแล้วก็ระบายสีนะคะ เด็กๆค่อยๆระบายนะคะ อย่าให้ออกนอกกรอบนะคะ เด็กคนไหนทำเสร็จแล้วอย่าลืมเช่นเคยค่ะ เก็บหนังสือให้เรียบร้อยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เด็กๆได้รู้แล้วนะคะว่าทะเลนั้นมีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตต่างๆนะคะ เพราะว่าเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตนั่นเองล่ะค่ะสำหรับวันนี้คุณครูพึ่งก็ขอจบการเรียนการสอนเท่านี้นะคะ และเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะเด็กๆเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ